ผู้ประกอบวิชาชีพด้านอาหารและโภชนาการ นอกจากจะต้องคำนึงถึงผลประโยชน์ด้านธุรกิจแล้ว ยังต้องคำนึงถึงมาตรฐานในการปฏิบัติงาน เพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพเหมาะสมกับผู้บริโภค และยังต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคมด้วย บริษัทเทพดุงพรมะพร้าวจำกัด เป็นตัวอย่างของการดำเนินธุรกิจ ที่ประสบความสำเร็จในการดำเนินงาน ตามบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบของผู้ประกอบวิชาชีพด้านอาหารและโภชนาการ ที่คำนึงถึงมิติทางสังคมและสิ่งแวดล้อม
บริษัทเทพผดุงพรมะพร้าวจำกัดนะครับ เราตั้งโรงงานที่นี่มา ประมาณ สามสิบ กว่าปีแล้ว นะครับโดยเริ่มต้นจาก คุณพ่อคุณแม่เราของเราเนี่ยเป็นพ่อค้าขายมะพร้าวลูกมาก่อน เพราะฉะนั้นเราถือว่าเราเกิดมากับกองมะพร้าวเลย นะครับ เป็นผู้ขายส่งตลาดทั่วไปในกรุงเทพนะครับแล้วก็ไปต่างจังหวัดด้วย ซึ่งการคมนาคมขนส่งเดิมเนี่ยก็อาจจะมาทั้งทางเรือ มาทั้งรถสิบล้อมาทั้งตู้รถไฟนะครับ ซึ่งพอรุ่นลูกเราก็มาปรับแปลงปรับปรุง โดยทำเป็นโรงงานอุตสาหกรรมขึ้นมาการที่จะดูแลวัตถุดิบตั้งแต่ต้นทางเนี่ยเราทำยังไงบ้าง ผมขออธิบายอย่างนี้กันแล้วกันนะครับว่าเราเพราะเพราะว่าเรามีความชำนาญในด้านมะพร้าวมาก่อน เพราะฉะนั้นเราก็ คัดพันธุ์มะพร้าวก็แน่นอนที่สุดมะพร้าวของบ้านเราเองเนี่ยนะครับเป็นมะพร้าวของบ้านเราเอง นะครับเราก็ไปส่งเสริมให้เกษตรกรเนี่ยปลูกมะพร้าว ให้ความรู้เกษตรกรในการปลูกมะพร้าว นอกจากให้ความรู้แล้วเนี่ย ปัจจุบันนี้เราไปส่งเสริมเกษตรกรให้ในแหล่งเนี่ยแทนที่เขาจะส่งเป็นลูกมาให้เรา เราไปส่งเสริมให้เขารู้จักกระเทาะ ให้เขารู้จักปอกผิวมะพร้าว แล้วเป็นแต่เป็นเนื้อมะพร้าวขาวมาส่งที่โรงงาน นะครับโดยเกษตรกรเองเนี่ย เปลือกภายนอกเขาก็ขายได้ นะครับคือเขาไปตีเป็นเส้นใยไฟเบอร์ ซึ่งเส้นใยนี้ก็จะไปทำที่นอนไปทำเบาะรถยนต์ไปทำอะไรพวกนี้ได้นะครับแล้วก็ไม่ได้ขนส่งมันก็เปลืองค่าขนส่งอยู่ดีไปเอาเปลือกมานะครับแล้วก็หลังจากนั้นกะลาเองเขาก็สามารถขายได้เผาเป็นถ่านขายได้ราคาอีกนะครับเนื้อมะพร้าวที่เราต้องการเนี่ยโอเคก็เอาแต่เนื้อมาปัจจุบันน้ำเขาก็ขายได้อีกนะครับก็ไปเป็น เครื่องดื่มได้นะครับไปทำวุ้นมะพร้าวได้ หรือแม้แต่กะลาเขาก็เผาเป็นถ่านไปขายได้อีกเหมือนกันนะครับเราต้องการแต่เนื้อเพราะฉะนั้นเขาทุกเนื้อมาให้เรา แต่เราจะทำยังไงให้เขาเข้าใจว่าเนื้อเนี่ยมะพร้าวเนี่ยมาทิ้งไว้ไม่กี่ชั่วโมงมันก็จะเสียนะ คุณจะต้องถนอมอาหารอย่างไร เราก็ส่งทีมของเราไปช่วยเขาสอนเขาเวลากระเทาะแล้วเนี่ยต้องทำให้เย็นให้เร็วที่สุด นะครับแล้วก็ต้องเป็นเรือนปิดให้สะอาดเพื่อรักษาคุณภาพของสินค้ามะพร้าวที่จะมาส่งเรา เมื่อเขามาส่งเรา นะครับเราก็มีการวัดเขาเรียก พี เอช นะครับวัดเปอร์เซ็นต์ไขมันของเนื้อมะพร้าวให้ได้ตามเกณฑ์ นะครับแน่นอนที่สุดนะครับเราต้องสอนให้เขาเป็นนะ ถ้าเขาทำไม่เป็นเนี่ย คุณภาพไม่ได้มาตรฐานเราต้องตีกลับเขาก็ใช้ไม่ได้เขาต้องไปตากแห้งไปทำมะพร้าวแห้ง เขาก็จะขาดทุน นะครับเพราะฉะนั้นในในตัววัตถุดิบมะพร้าวเนี่ยเราต้องไปส่งเสริมเขาให้เขารู้จัก ทำยังไงให้ถนอมอาหารให้เก็บไว้ได้นานโดยไม่มีวัตถุกันเสียนะครับเราถนอมด้วยความเย็นถนอมด้วยน้ำแข็งนะครับให้มันเย็น นะครับเราพยายามให้ความรู้เขาเขาจะได้ทำแล้วไม่ขาดทุน นอกจากนี้ผมก็ได้ร่วมกับ กรมวิชาการเกษตรศูนย์วิจัยพืชสวนที่สวีที่ชุมพรนะครับ ไปเพาะพันธุ์มะพร้าวร่วมกับนั่นเพาะพันธุ์มะพร้าวขึ้นมาเขาเรียกว่าชุมพรสอง นะครับก็คือ มะพร้าวอาจจะผลไม่ใหญ่มากนะครับแต่เนื้อข้างในเนี่ยเนื้อหนา นะครับแล้วก็ประมาณสักสี่สิบเดือนก็หรือว่าสี่ปีครึ่งสามปีครึ่งเนี่ยก็จะได้ผลละ แทนที่มะพร้าวปัจจุบันพื้นบ้านของเราเนี่ยอาจจะต้องเจ็ดปีหรือแปดปีจะได้ผลนะครับ อันนี้ประมาณสี่ปีก็จะได้ก็จะได้ผลละโดยที่ต้นก็ไม่สูงมาก สามารถเก็บผลได้เพราะปัจจุบันมันอาจจะต่างกับแต่ก่อนนิดนึงว่าต้องการผลใหญ่ๆแต่ปัจจุบันไม่ใช่ขอให้เนื้อข้างในหนาๆนะครับเนื้อข้างในหนาๆและเปอร์เซ็นต์ไขมันสูงๆก็เข้าโรงงานอุตสาหกรรมได้แล้วนะครับ แล้วเราก็พยายามศึกษาค้นคว้าวิจัยต่อว่า ทุกปีเกษตรกรจะเจอปัญหาเรื่องราคาอยู่บ้าง เราก็ไปวิจัยกับเกษตรกรกับชาวสวนเองเนี่ยนะครับเรามาทำยังไงให้เป็นเกษตรอินทรีย์ นะครับทำยังไงแล้ว แต่เดิมเราไปเน้นแต่ราคากันเราไม่ได้มองว่าผลผลิตจะดีไม่ดี คือแน่นอนที่สุดผลผลิตเยอะก็อาจจะราคาถูกลงผลผลิตน้อยก็ราคาสูงขึ้นแต่เราจะทำยังไงต่อสวนต่อไร่ ให้มีผลผลิตที่ดีขึ้น สมมติว่าในราคาที่ผลผลิตเขาดีขึ้นแต่เดิมเขาอาจจะเก็บสวนหนึ่งเขาอาจจะเก็บได้ประมาณสัก ร้อยหรือสองร้อยลูกคราวหนึ่งคราวหนึ่งก็คือรอบนะครับทุกเดือนเนี่ยชาวสวนสามารถเก็บมะพร้าวได้ทุกเดือน เราทำยังไงให้รอบหนึ่งแต่เดิมเขาเก็บได้ร้อยลูกเขาต้องเก็บให้ได้ร้อยยี่สิบหรือร้อยสามสิบหรือร้อยห้าสิบเพิ่มขึ้นได้ เพราะฉะนั้นเองราคาลงนิดหน่อยแต่รายได้เขายังเท่าเดิมหรือดีขึ้นอีก ก็พยายามหาวิธีรณรงค์ตรงนี้อยู่เพื่อให้เกษตรกรเขา มั่นใจกับธุรกิจมะพร้าวครับ วัตถุดิบทุกตัวทุกชนิดนะครับมะพร้าวเนี่ยนะครับ เราเมื่อมาถึงโรงงานแล้วเราจะต้องวัดเขาเรียกว่า พี เอช ค่าความเป็นกรดด่าง เราก็ตั้งเกณฑ์ไว้ประมาณหกไว้ที่หกเลย แล้วก็ไขมันให้ได้ สามสิบสองจุดห้า แล้วก็จะมีเกณฑ์ของเราเมื่อได้ตามเกณฑ์เราก็เข้าไปในสายการผลิต เราก็เริ่มจากการล้าง มะพร้าวเนี่ยนะครับเราล้างด้วยคลอรีนเที่ยวแรกแล้วก็ล้างด้วยน้ำร้อนเพื่อให้คลอรีนหลุดออกไปแต่เราต้องช็อกเชื้อด้วยนะครับด้วยคลอรีนและด้วย ด้วยน้ำร้อนนะครับพอน้ำร้อนเสร็จเนี่ยเราต้องขูดให้เป็นฝอย นะเรามีเครื่องขูดอัตโนมัติเราขูดให้เป็นฝอยเมื่อฝอยแล้วเนี่ยเราถึงจะไปคั้นกะทิได้ นะครับการคั้นกะทิของเราเราจะทำยังไงให้ยิวของเราดีเราก็มีการคั้นกะทิถึงสามเที่ยว นะครับเพื่อให้ได้ไขมัน ดีที่สุดนะครับเมื่อคั้นออกมาได้แล้วเนี่ยเราก็ไปวัดเปอร์เซ็นต์ไขมัน ในน้ำกะทิที่ได้ ตามสูตรที่ต้องการบางทีก็เป็นสูตรของโรงงานเราเองบางทีก็เป็นสูตรของลูกค้าที่เขาต้องการบางคนก็ต้องการไขมันอย่างนี้บางคนก็ต้องการไขมันอย่างนี้อันนี้ไม่เป็นไรเราลูกค้าเราเป็นหนึ่งอยู่แล้วถ้าลูกค้าต้องการอะไรเราก็พยายามสนองให้กับลูกค้าให้ได้นะครับ เมื่อวัดเปอร์เซ็นต์ไขมันได้แล้ว เราก็เริ่มทำให้เย็นแล้วก็สต็อกสต็อกไม่นานครับประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วเราก็เริ่มเข้า process การฆ่าเชื้อ นะครับการฆ่าเชื้อด้วยอุณหภูมิสูง นะครับถ้าเป็นกะทิ กระป๋อง นะครับเราก็ฆ่าเชื้อด้วยอุณหภูมิก่อนที่บรรจุนะครับประมาณเก้าสิบองศา ให้ร้อนแล้วก็บรรจุลงกระป๋องการบรรจุลงกระป๋องเนี่ยเพื่อให้เกิดอะไร เมื่อบรรจุร้อนเนี่ยมันก็เกิดสูญญากาศ เมื่อเกิดสูญญากาศแล้วเราปิดฝา หลังจากปิดฝาเสร็จแล้วเราต้องไปอบฆ่าเชื้ออีกทีหนึ่ง ในเขาเรียกว่าหม้อนึ่งฆ่าเชื้อหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า retort นะครับอันนี้ก็เป็นเวลาเป็นชั่วโมงแล้วนะครับแล้วแต่สินค้าแล้วแต่ความเข้มข้นของกะทิแล้วแต่ขนาดของกระป๋อง เมื่อฆ่าเชื้อเสร็จแล้วปัจจุบันเทคโนโลยีเนี่ยทันสมัยขึ้นมามาก นะครับจะเห็นว่าตั้งแต่คั้นตั้งแต่อะไรปล่อยลงกระป๋องไปฆ่าเชื้อเนี่ยชั่วโมงกว่าๆเราก็สามารถทำกะทิออกมาได้แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยกระป๋องคุณภาพก็ดีขึ้นกะทิก็สามารถทำได้เร็วขึ้นถ้าเป็นกระป๋องเนี่ยมันสามารถเก็บไว้ได้ถึงสามปีโดยที่ไม่เสีย ไม่มีวัตถุกันเสีย นะครับหรือปัจจุบันแต่เดิมที่เราทำอยู่เพื่อขายตลาดในประเทศเราเรียกว่ากะทิพาสเจอไรส์ นะครับพาสเจอไรส์ก็คือ ใส่ในถุงพลาสติกซึ่งเราขายในตลาดสดเนี่ยอันนี้ก็เช่นเดียวกันไม่วัตถุกันเสียก็ไว้ได้ประมาณยี่สิบวัน หนึ่งเดือนละปัจจุบันนี้มันเร็วขึ้นเราทำได้เร็วโดยที่ไม่ใส่วัตถุกันเสียเหมือนกัน นะครับหรือว่าเรามีกะทิ ยู เอส ซี อีกตัวหนึ่ง ยู เอส ซี คืออะไร เริ่มต้นทางนี่เหมือนกันนะครับเมื่อคั้นกะทิได้แล้ว ยู เอส ซี ก็คือผ่านอุณหภูมิที่สูงประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบองศา แต่ว่าเวลา สั้นประมาณ ยี่สิบ วินาที แล้วก็บรรจุในกล่อง ในเครื่องบรรจุที่ระบบปลอดเชื้อ แต่ด้วยแพคเกจจิ้งของกล่องกับกระป๋องนี่ต่างกัน ยู เอส ซี ก็จะสามารถไว้ได้เก็บไว้ได้ประมาณ หนึ่ง ปีครึ่ง นะครับ โดยที่ไม่มีวัตถุกันเสียเหมือนกันหมด ปัจจุบันอาจจะต้องไปเผยแพร่ความรู้ว่าปัจจุบันเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมันทันสมัยขึ้น วัตถุกันเสียเนี่ยเลิกใช้กันมานานแล้วครับ หลังจากที่เรา โปรเซสการฆ่าเชื้อกันแล้วกันฆ่าเชื้อเสร็จเนี่ยเราฆ่าเชื้อเป็นล็อตๆเป็นล็อตตู้อบฆ่าเชื้อตู้หนึ่งเนี่ยแล้วก็จะสุ่มตัวอย่างนะครับ สุ่มตัวอย่างเนี่ยให้ คิว เอ ตรวจสอบคุณภาพก่อน ในหม้อฆ่าเชื้อแต่ละล็อตเนี่ยนะครับก็สุ่มตัวอย่างให้ คิว เอ ตรวจสอบ แน่นอนที่สุดก่อนที่จะบรรจุกระป๋องก็ต้องตรวจสอบแล้ว แต่หลังจากบรรจุแล้วก่อนที่จะส่งออกหรือก่อนอะไรก็ต้องตรวจสอบอีกรอบหนึ่ง เมื่อตรวจสอบแล้วเนี่ยนะครับเป็นล็อตๆไป โดยมีการเข้าตู้บ่มอุณหภูมิ สามสิบเจ็ด กับ ห้าสิบห้า องศา ถ้าเหมือนกับเร่งให้เชื้อมันเจริญเติบโต ถ้าเกิดว่าสินค้ามีปัญหามันจะบวม หรือว่าเปิดปิดกระป๋องไม่สนิทเนี่ยมันก็จะสามารถโชว์ในตู้บ่มให้เรารู้ทันทีนะล็อตนี้เราก็ต้องส่งออกไม่ได้เราต้องโฮสินค้าของเรา แต่เมื่อไหร่ คิว เอ ของเราตัดผ่านแล้วก็คือประมาณ ยี่สิบ วัน สินค้าเราถึงจะส่งออกได้เมื่อมีการส่งออกเนี่ยปัจจุบันนี้เราส่งออกไปทั่วโลกประมาณ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า ประเทศแล้วนะครับ โดยมีตลาดอเมริกา เป็นหลัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของการส่งออกเนี่ยไปอเมริกากับแคนาดา นะครับ แล้วก็มีตลาดทางด้านออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ นะครับ นอกจากนั้นก็มีตลาดทางด้านยุโรปนะครับ อังกฤษ แล้วนอกจากนั้นในทวีปเอเชียเองก็มีทั้ง ญี่ปุ่น จีน ไต้หวัน นะครับ หรือว่า ในอาเซียนด้วยกันเนี่ยเราก็มีขายอยู่ทั่วไปนะครับ ในพม่า ในอินโดนีเซียบ้าง ในบรูไน ในสิงคโปร์บ้างนะครับ ก็ออเดอร์มาถ้าเรามีสต็อก เราก็จะสามารถส่งให้ลูกค้าในคลังสินค้าเราประมาณ เจ็ด วันถึง สิบสี่ วัน เราสามารถ ส่งของให้ลูกค้าได้แล้ว ที่โรงงานเนี่ยเราทำมาตรฐานต่างๆมากมาย พื้นฐานเลยเริ่มตั้งแต่ จี เอ็ม พี นะครับ สุขลักษณะการผลิตอาหาร เอส เอ ซี ซี พี ก็คือหาจุดวิกฤต ที่จะทำให้อาหารเสียได้นะครับ หรือระบบคุณภาพของเราไม่ว่าเราเป็นระบบ ไอ เอส โอ เก้าพัน ไอ เอส โอ หมื่นสี่พัน ปัจจุบันปีที่ผ่านมานี่เราทำ ไอ เอส โอ ห้าหมื่นหนึ่งพัน เกี่ยวกับ หมื่นสี่พัน นี่ก็คือเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม ห้าหมื่นหนึ่งพัน นี่เกี่ยวก็เกี่ยวกับการอนุรักษ์พลังงานด้วย นะครับ เวลาเราไปตรวจ แน่นอนทุกปีเราจะไปเยี่ยมลูกค้าของเราผู้ supply วัตถุดิบให้กับเราเราไปให้ความรู้เขา อ๋อผมลืมไปว่าเราทำมาตรฐานแรงงานไทยด้วย นะครับการทำในตรงนี้เนี่ย เราจะพยายามไปให้ความรู้เกษตรกรเราว่า เราทำเนี่ยต้องให้ได้มาตรฐาน จี เอ็ม พี นะ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยคุณจะใช้แรงงานเด็กไม่ได้นะ อะไรต่างๆเนี่ยพยายามไปให้ความรู้เขาให้ความให้ความรู้ให้ความปลอดภัยกับเขา นะครับพยายามส่งเสริมให้ให้เกษตรกรเนี่ย เขามีมีความรู้พัฒนาให้ให้ทันโรงงานด้วยกันเราให้ความรู้เขา แล้วก็ แน่นอนที่สุดเนี่ยเขาหวังเขาหวังกำไรแต่ผมอยากจะให้เขาเกษตรกรให้เขามองไปให้ไกลกว่านั้น นะครับ อยากจะให้เขามีความมั่นคงในชีวิต เรื่องการศึกษานี่ผมคิดว่าสำคัญ นะครับที่นี่ของเราเองเนี่ยเราตั้งมาสามสิบกว่าปี พนักเราเราเข้ามาเราถือว่ามาบุกเบิกในพื้นที่นี้เลยนะครับแต่เดิมเรามาเนี่ยไม่มีโรงงานเลย ไม่มีโรงงานเลยนะครับเผอิญที่นี้เป็นที่เก่าที่คุณพ่อมีอยู่เราก็เลยคิดว่าเราจะตั้งที่แหล่งนี้นะครับแต่เดิมตรงนี้เป็นถนนลูกรังอยู่เลยเพราะฉะนั้นพนักงานที่อยู่กับเราใหม่ๆเนี่ย สามสิบกว่าปีกว่านี่ก็ยังอยู่กับเรานะครับมีอยู่ตั้งแต่เขาตั้งแต่เรียนจบที่นี่การศึกษาแต่เดิมก็มีแค่ป สี่ เราก็รับเข้ามาทำงานแล้วแล้วก็อยู่กับเรามาตลอด แต่ผมคิดว่าในระยะสิบปีที่ผ่านมาเนี่ย ผมมองแล้วว่าสังคมเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะ จะทำยังไงให้พนักงานของเราเนี่ยเขาได้รับการศึกษาด้วยแน่นอนที่สุดงานเฉพาะทางที่เขาทำอยู่ในโรงงานนี้ประสบการณ์เนี่ยเขาที่หนึ่งอยู่แล้ว แต่เรายังไงให้ เสริมสร้างทักษะการดำเนินชีวิตหรือสิ่งต่างๆให้กับเขาเพิ่มเติม ในโรงงานเราก็เลยตั้งศูนย์กศน ขึ้นมาในโรงงานของเรา นะครับก็พยายามให้กำลังใจ นะครับพูดและเหตุและผลดึงคนเก่าๆที่เขาจบแค่ป สี่ เนี่ย ให้เขาได้มาเรียนหนังสือด้วย นะครับโดยใช้เวลาแค่วันเสาร์ตอนช่วงเย็นบ้างหรือวันอาทิตย์สักครึ่งวันบ้างอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ยินดีเปิดห้องประชุมนะครับ คุณครูศูนย์การศึกษาพิเศษที่โรงเรียนวัดไร่ขิง นะครับ เขาก็ยินดีมาสอนให้ แต่ผมก็เกรงใจคุณครูเหมือนกันเขาต้องเดินทางผมก็เลยต้องให้ค่ารถเขาเดือนละ ห้าพัน บาท นะครับให้เขามาสอนเด็กของเราเพื่อให้เขาได้ความรู้ นะครับก็เป็นเป็นเป็นที่น่าภาคภูมิใจนะครับเด็กเหล่านี้ก็ได้ความรู้แล้วก็สามารถจบ ไปถึงม.ปลายกันแล้วบางคนก็นอกจากนั้นในระยะ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาผมเพิ่มอีกผมเพิ่มวิทยาลัยชุมชน โดยเริ่มกับวิทยาลัยชุมชนสมุทรสาครนะครับก็มาเปิดเป็นคณะบริหาร เด็กเราก็สามารถจบอนุปริญญา ได้แล้ว แล้วบางคนสามารถต่อยอดเอากศนม.ปลายเนี่ยไปเรียนมหาวิทยาลัยก็มีแล้ว นอกจากตรงนี้แล้วเนี่ย ผมก็ดำเนินเพื่อขวัญกำลังใจพนักงานอีกเหมือนกัน ลูกหลานพนักงานเองเนี่ยนะครับผมก็มีการมอบทุนการศึกษาให้กับลูกหลานพนักงานที่นี่ด้วย ซึ่งก็ทำมาสิบกว่าปีแล้วเหมือนกัน นะครับตั้งแต่เด็ก ป หนึ่ง ถึงป หก ระดับหนึ่ง แล้วก็มต้นถึงมปลาย จนถึงมหาวิทยาลัยเลย ถ้ามีลูกหลานนะครับ อย่างสมมติป ป หนึ่ง ถึงป หก เนี่ย เราขอเกณฑ์ประมาณ สาม เท่านั้นเอง เราขอเกรด ส่วนม หนึ่ง ถึงม หก เราก็ขอเกรดแค่ สองจุดเจ็ดห้า ทำไมเราต้องตั้งเกณฑ์ด้วย เราตั้งเกณฑ์เพื่อให้ เอ่อ เด็กเขาขยัน เขาตั้งใจนะครับ ถึงแม้เงินไม่มากนะครับ พันห้าร้อย สองพัน บาทเราให้เนี่ย แต่ผมคิดว่า พ่อแม่ก็ภาคภูมิใจ นะครับ พ่อแม่ก็ภาคภูมิใจที่เราไม่ได้ทอดทิ้งนะครับ เราไม่ดูแลเฉพาะพนักงาน เราดูแลถึงครอบครัวของเขาด้วย เราก็เลยมีการคิด สร้างศูนย์รับเลี้ยงเด็กก่อนวัยเรียนขึ้นมานะครับ ศูนย์รับเลี้ยงเด็กก่อนวัยเรียนขึ้นมา โดยอยู่ที่เขต ใกล้ๆหน้าวัดนครชื่นชุ่ม อยู่ใกล้ๆชุมชนเนี่ยนะครับ ห่างจากโรงงานไม่ไกลประมาณสัก สามสี่ กิโลนะครับ โดยเราสร้างนี้ขึ้นมาเนี่ย โดยสมเด็จพระเทพเนี่ยท่านเสด็จมาเปิดของเราด้วย นะครับ เพื่อให้ลูกตอนแรกๆเราก็กะว่าลูกหลานพนักงานเรียนนะ แต่ไม่ใช่ละ แรกๆก็กลัวนะกลายเป็นว่าชุมชนเนี่ย ได้มาเรียนทั้งหมดเลย เด็กในชุมชนปัจจุบันมีเด็กในชุมชนเรียนเกือบ สองร้อย คนเนี่ย นะครับ อันนี้คือศูนย์เด็กเล็กก่อนวัยเรียนนะครับ พ่อแม่เขาจะได้ไม่ต้องเป็นห่วงลูกเขา ตั้งใจทำงานที่นี่ เช้า หกเจ็ดโมงก็ไปส่งลูก เย็นๆเลิกงานที่นี่ สี่โมงห้าโมงก็ไปรับลูกก็กลับบ้านแล้ว ผมคิดว่าก็เป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะครับ นอกจากตรงนั้นเราก็ส่งต่ออีก ในชุมชนเรามีโรงเรียนอยู่สองโรงเรียน สองสามโรงเรียนเนี่ยนะครับ ก็คือเรียนตั้งแต่ปหนึ่ง ถึงปหก แล้วต่อจนถึงมสามกันหมดแล้วอะไรเนี่ยนะครับ ในชุมชนเรานี้ก็มี ผมก็เห็นว่าการศึกษาสำคัญก็ไปสร้างอาคารเรียนให้กับเขาด้วย เป็นอาคารเรียนเทพผดุงพรหนึ่ง เทพผดุงพรสอง อะไรอยู่แถวเนี้ยนะครับ ในโซนนี้ เพื่อให้ ชุมชนเนี่ย ได้มีการศึกษาที่ดีขึ้น เพราะประชาชนแฝงในชุมชนเยอะนะครับ คนทำงานมาจากต่างจังหวัดเยอะมากเลย โรงเรียนเหล่านี้ก็เด็กเขาจะได้มีมีสถานที่เรียนไม่ต้องเดินทางไปไกล นะครับ ก็ก็เป็นโอกาสทางการศึกษา แต่ ยังมีจุดหนึ่งว่าคุณแม่เองก็ได้บริจาคที่ดิน โรงเรียนสตรีวิทยาพุทธมณฑล เพื่อให้เกิดโรงเรียนระดับในเขตพื้นที่นี้โรงเรียนรับตั้งแต่มหนึ่งจนถึงมหกได้ นะครับ เพื่อให้ชุมชนเหล่านี้เนี่ยมีความเจริญ นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เราได้มีการ มอบเงินเพื่อเป็นทุนการศึกษาให้กับโรงเรียนต่างๆทั่วประเทศนะครับ ในปีนั้นเราเริ่มต้นจากโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ เพราะเราเห็นว่าโรงเรียนราชประชานุเคราะห์เนี่ยเกิดขึ้นมาเพราะอะไร เกิดขึ้นมาตามแนวพระราชดำริของแบบเจ้าอยู่หัวนะครับ โรงเรียนที่เกิดภัยพิบัติ ครอบครัวมีปัญหา นะครับอาจจะเด็กกำพร้า นะครับก็เกิดโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ขึ้นมาเราก็เริ่มจากโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ก่อน ซึ่งสองปีแรกเราก็จากโรงเรียนราชประชานุเคราะห์นะครับเป็นโรงเรียน สี่สิบสามแห่งทั่วประเทศเลย หลังจากนั้นมาเราก็มาดู concept ตอบว่าเราจะเราคิดว่ามันให้การศึกษาแล้วมันดูแล้วมันดี นะครับแล้วเราไปบางทีพอให้เสร็จแล้วในมีเวลาเราก็ไปเยี่ยมด้วย คุณครูก็ขอบคุณแล้วก็เอาผลงานมาให้เราดูว่าเขาใช้จริงเขาเอาเงินของเรามาเนี่ยแล้วเขาไปทำอะไรให้เราได้บ้างนะครับ ซึ่งในระยะปีต่อมาเนี่ย เราก็มาดูนะครับอย่างเช่นโรงเรียน ตำรวจตระเวนชายแดน โรงเรียนในถิ่นทุรกันดาร ในพระราชดำริของประเทศบ้าง แล้วที่ผ่านมาโรงเรียนที่เจอปัญหาภัยพิบัติน้ำท่วม นะครับหรือที่เจอเมื่อไม่นานเชียงรายแผ่นดินไหว หรือว่าโรงงานภาคใต้ที่โดนไฟไหม้ นะครับแล้วก็ในระยะสามปีที่ผ่านมาผมเน้นไปที่ศูนย์การศึกษาพิเศษด้วย ศูนย์การศึกษาพิเศษคือโรงเรียนที่ ผู้ด้อยโอกาสทางสังคมผู้พิการ นะครับให้เขาได้มีโอกาส พัฒนาตัวเองเป็นขวัญกำลังใจให้กับเขาด้วย นะครับเพราะเห็นว่าการศึกษาเนี่ยเป็นพื้นฐาน ของการ พัฒนาคน นะครับเราจะพัฒนาประชาธิปไตยให้กับประเทศอะไรก็แล้วแต่เนี่ย การศึกษาผมก็ว่าเป็นพื้นฐานทั้งหมดเลย นะครับถ้าคนเราได้รับการศึกษา มันก็ทำเรามีหูมีตามีอะไรกว้างขึ้นไปเยอะ นะครับแน่นอนที่สุดนะครับ คนต่างจังหวัดกับคนในเมืองเนี่ย อาจจะต่างกัน แต่เราจะทำยังไงให้คนต่างจังหวัดเขาได้มีความรู้ มากเพิ่มขึ้น ก็เลยพยายามเน้นการศึกษาให้มากขึ้นครับ ก็แน่นอนที่สุดเราเราทำเป็นโรงงานผลิตอาหาร เรามีการฆ่าเชื้อเพราะฉะนั้นเราจะมีหม้อไอน้ำนะครับการหม้อไอน้ำของเราเนี่ย เราเราใช้เชื้อเพลิงคือวัตถุดิบที่เรามีอยู่ เราใช้เปลือกมะพร้าว ไปอบ ไปฆ่าเชื้อผลิตพลังงานในน้ำเพื่อใช้ในการฆ่าเชื้อนะครับ เรามีระบบบำบัดน้ำเสีย นะครับเราเรียกว่า activated sludge ระบบเติมอากาศนะครับโดยมีบ่อหมักต่างๆมา แน่นอนที่สุดปัญหามีอะไรบ้าง ในบางครั้งบางคราวระบบของเราแน่นอนที่สุดนะเราตั้งโรงงานนี้เราต้องผลิตให้ได้ขั้นต่ำเนี่ยตามเกณฑ์ที่กระทรวงอุตสาหกรรมกำหนด ไม่ว่าจะเป็น บี โอ ดี ของน้ำ ไม่ว่าจะเป็นเขม่าวควันที่เราปล่อยออกไปนะครับต้องต้องตามเกณฑ์ แต่ว่าชุมชนเนี่ยปัจจุบันนี้มันอยู่ใกล้เคียงเราเราต้องทำมาตรฐานให้ดีขึ้นไปอีกนะครับ ระบบบำบัดน้ำเสียของเราเนี่ย แน่นอนเป็นบ่อหมัก บางครั้งบางคราวฝนตกลงมานะครับในบ่อน้ำมันก็น้ำมันก็กระจาย กลิ่นมันก็ขึ้นมา มันอาจจะไปรบกวนชาวบ้านเขาบ้างแต่ประชาชนแถวนี้เนี่ยเขาบอกเขาเคยแล้วไม่เป็นไรแต่เราก็ไม่สบายใจเราก็จะพยายามพัฒนาระบบปิดให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับปีที่ผ่านมาปีปีนี้เรากำลังจะทดลองระบบซึ่งก็กำลัง รันระบบอยู่เป็นระบบใหม่เป็นระบบปิดเลยนะครับเพื่อไม่ให้มีกลิ่นเล็ดลอดออกไปรบกวนชาวบ้านเลย หรือระบบดักเขม่าวควันเองเนี่ยนะครับแต่เดิมหม้อน้ำเราเนี่ยเราจะมีเขาเรียกว่าไซโคลน นะครับเพื่อดักเขม่าวควัน เรามีระบบ wet scrubber ก็คือนอกจากไซโคลนดักเขม่าวควันแล้วเรามีระบบน้ำสเปรย์น้ำเพื่อดักเขม่าวควันอีกนะครับแต่เมื่อควันเราขึ้นไปเนี่ยบางที เมื่อเราดักเขม่าวควันด้วยน้ำเนี่ยควันบางทีมันชื้น บางทีมันชื้นมันอาจจะมีลมหวนมาแล้วก็ตีควันไปรบกวนชาวบ้านเขาได้นะครับมันมันเป็นอย่างนั้นนะครับแต่ว่ามันไปตามเกณฑ์นะครับเราก็เลยมาพัฒนาขึ้นมาอีกระบบหนึ่ง เขาเรียกว่าระบบไฟฟ้าสถิตระบบ อี เอส พี นะครับ อี เอส พี คืออะไรเอากระแสไฟฟ้า ขั้วบวกกับขั้วลบเนี่ยมาวิ่ง แล้วเขม่าวควันเนี่ยโดนกระแสไฟฟ้าจับให้อยู่เลย ที่ออกไปเนี่ยมันก็จะแทบไม่มีควันออกไปเลย นะครับสิ่งแวดล้อมเหล่านี้เราคิดว่าเราอยู่ในชุมชนเราต้องร่วมกันรับผิดชอบกับชุมชนนะครับเราต้องทำให้ได้ แล้วก็เราก็ทำไอ้ ไอ เอส โอ ห้าหมื่นหนึ่ง เกี่ยวกับการ อนุรักษ์พลังงานในนี้ของเราเองเนี่ย ฝึกพนักงานทุกคนนะครับให้รู้จักรับผิดชอบต่อสังคมทางด้านนี้ด้วย ไฟฟ้าต้องปิดนะครับน้ำต้องปิด หรือว่าการประหยัดพลังงานในด้านต่างๆนะครับในโรงงานไม่ว่าจะเป็นระบบไฟฟ้าถ้ามอเตอร์ตัวใหญ่เราต้องมีระบบอินเวอร์เตอร์เพื่อประหยัดพลังงานมีมีระบบต่างๆเนี้ยพยายามส่งเสริม นะครับเรามีทีมอนุรักษ์พลังงานทีมอนุรักษ์พลังงานเนี่ยเราก็มีประชุมกันทุกเดือนเลย นะครับมีข้อไหนที่โรงงานต้องปรับปรุง แล้วเสร็จแล้วเอาความรู้เหล่านี้เนี่ยไปเผยแพร่ให้กับพนักงานเขาด้วยเขาจะได้นอกจากอยู่โรงงานเขาต้องทำแล้วเนี่ยผมให้เขาติดเป็นนิสัยกลับบ้านเขาต้องร่วมรณรงค์ ประหยัดพลังงานกับเราด้วยครับ
จนมาถึงวันนี้ บริษัทเทพผดุงพรมะพร้าวจำกัด ได้มีการขยายขีดความสามารถในการผลิตอย่างต่อเนื่อง ทำให้สามารถสร้างผลิตภัณฑ์ ที่มีความหลากหลายจากโรงงานที่อยู่ในเครือเทพผดุงพรมะพร้าว และในขณะเดียวกัน ก็ยังเอื้ออาทรต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม